โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวแว่น Ophtus นะครับ ที่ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อกี้นี้ อ่า แล้ว ซีลกันกระแทกอย่างดีนะครับ สวยงามมาก เป็นตัว Ophtus ZERO นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นสั่งมารู้สึกจะเป็นเลนส์สีเหลืองดูซิว่าในกล่องมันจะเลนส์สีเหลืองจริงหรือเปล่า ดูดีครับ สวยงาม มีคู่มือหลากหลายภาษา มีภาษาไทยด้วยนะครับ ในกล่องเป็นโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม มีตัดมุมเล็กน้อย สวยงาม แต่ว่ามันใหญ่ไปนิดหนึ่งนะ มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่วัสดุค่อนข้างดีครับ จับแล้วรู้สึกมีราคา เปิดมาก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็นแว่นครับ แว่น Ophtus เนี่ยมีทั้งสองฝั่งโลโก้ครับ เป็นเลนส์สีเหลือง ตัดแสงสีฟ้า แต่ให้พูดคือไม่เหลืองมาก ตอนแรกผมนึกว่าจะเหลืองกว่านี้นะ แต่มันก็ไม่เหลืองมาก เรียกได้ว่าใส่แล้วน่าจะ น่าจะไม่ตลกเท่าไหร่นะครับ แต่เรามาลองใส่กันดู ผมดูในกล่องกันดีว่าเขาให้อะไรมาอีก นอกจากฟองน้ำแล้ว ให้บัตรวารันตี อันนี้เป็นบัตร บัตรสมาชิกหรืออะไรครับ Better with Friend อ๋อ เป็นบัตรส่วนลดนั่นเองนะครับ โอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อครั้งต่อไป เดี๋ยวค่อยแนะนำเพื่อนๆนะ อ่า ดูดี ดูดี ใช้ยังไง ผมไม่แน่ใจว่าเวลาใช้ก็คือถ่ายรูปสิ่งนี้ไปให้เขาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองค่อยสอบถามไปทางเจ้าที่อีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จละ เรามาลองใส่กันดูนะครับ ว่ามันจะเท่แค่ไหน โอเค พอเรามาใส่ดูแล้วนะครับ ก็ไม่ถึงกับเหลืองมาก อย่างที่คาดการไว้พอมองออกไปก็ชัดเจนนะครับ ของผมสั่งตัวนี้เป็นเลนส์สายตาสั้น ลบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็ตรงตามสเปคครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ ไม่มึนหัวไม่กระโดด ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ชิด เวลาใส่แมส มันจะมี ไอ้น้ำ เราต้องขยับออกมานิดนึง อ่า ก็จะลดไอ้น้ำได้ ตัว รองจมูกนะครับจะเป็นแบบ เป็นแบบพลาสติกติดกับตัว อ่าเป็นกติดกับตัวแว่นเลยนะครับไม่ได้เป็นขาแล้วก็มียางยื่นออกมาเพราะฉะนั้น การล็อกอาจจะไม่ ไม่หนึบเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้มันด้วยความที่มันเบา เบาเบามากๆเบาจริงๆเบามากเลยเหมือนไม่ได้ใส่ ที่ขานะครับเขาจะมี ยางซิลิโคนนะครับ ยางซิลิโคน กันลื่น ใช้ได้อยู่ ข้างในนี่เขียนโมเดล โมเดล Zero ครับ ดูมองเห็นหรือเปล่า โอเคครับประมาณนี้